สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งในรายการ Asean Cafe From Home วันนี้อาจจะเป็นตอนที่ปิดสรุปของเรื่องเฉียดตายสี่ครั้งในชีวิตผมนะครับ ครั้งที่สี่ ช่วงนั้นประมาณปี สองห้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สอง เป็นช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทยต้มยำกุ้งนะครับ ผมเองก็เหมือนกับคนอื่นๆนะเราไม่ใช่ว่าโตจากธุรกิจที่พ่อแม่สร้าง หรือว่ามีเงินทุนมากมาย เราก็เป็นเงินหมุนนะครับ เป็นเงินหมุนแล้วก็อาศัยความสามารถอาศัยประสบการณ์ของตัวเองบ้างทำให้สามารถสร้างธุรกิจได้นะครับ ณ วันนั้นธุรกิจที่เราดำเนินการอาจจะบอกว่าประมาณสัก สี่ห้าสิบ ล้าน ใน สี่ห้าสิบ ล้านเนี่ยก็อาจจะเป็นหนี้สัก ยี่สิบห้า ล้านเป็นหนี้สัก ยี่สิบห้า ล้านนะครับ ก็พอเกิดเหตุการณ์วิกฤตปี สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ สี่สอง นะช่วงนั้นก็ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนนะครับ จากต้มยำกุ้งวันนั้น ณ วันนี้ก็ยังไม่ฟื้นก็มีนะหลายคนก็จบชีวิตไปเรียบร้อยแล้วก็มีนะครับ หรือว่าบางคนก็คือเป็นเรื่องของยอมล้มบนฟูกนะแล้วเพื่อให้ลูกหลานได้เกิดหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ยอมล้มเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เริ่มธุรกิจใหม่นะคือไม่ต้องไปชำระหนี้แทนพ่อแม่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมเองในช่วงนั้นก็เหมือนกันนะครับ ในช่วงนั้นก็เหมือนกัน เจอธุรกิจซึ่งณช่วงที่เราจะได้เงินนะครับ เช่นผมกำลังเตรียมโอนลูกค้าจะซื้อที่ดินเปล่า ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยธนาคารอาคารสงเคราะห์ยังให้กู้ด้วยการกู้เงินเพื่อไปซื้อที่ดินเปล่า เขายังยอมให้ แต่พอเกิดเหตุการณ์วิกฤต เขาปฏิเสธตรงนี้ทันที เพราะฉะนั้นลูกค้าผมประมาณ สี่ห้าสิบ ราย ถ้าโอนในช่วงนั้น ผมก็คงจะได้เงินไม่ต่ำกว่า สิบ ล้าน แต่ ก็ถูกปฏิเสธ ถูกถูกระงับทันที ทำให้แทนที่เราจะได้เงินมาว่าไอ้เงินสิบล้านเราก็ พลาดไป ก็เป็นหนี้ต่อ นะครับตอนนั้นสถาบันการเงินหลายแห่งนะครับเกือบสี่สิบแห่ง นะครับต้องล้มละลาย นะครับที่ว่าต้องมีสถาบันการเงินต่างประเทศเข้ามาช้อนซื้อเข้ามาแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างหนี้ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจดีแต่ที่ผมอยากจะสื่ออยากจะเล่าตรงนี้คือว่า ในช่วงนั้น ผม ผ่านวิกฤตตรงนี้มาได้อย่างไร นะครับผ่านวิกฤตตรงนี้มาได้อย่างไรก็คือ ถ้าถามว่าณวันนั้น ผมเป็นหนี้ธนาคารหนี้สถาบันการเงินประมาณหกแห่ง นะแห่งละสามล้านห้าล้านเจ็ดล้าน อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นหนี้นอกระบบอีก จาก การขายแลกเช็คจากการกู้ยืมเงินกันเปียแชร์กันนะอีกพอสมควร ซึ่งหนี้รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ สามสิบล้านบาทณวันนั้น นะครับณวันนั้น แล้วเราทำอย่างไร นะครับ ก็เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าคนรุ่นอายุ หกเจ็ดสิบ แบบผมเนี่ยที่ผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นก็คือคิดว่ามองตากันก็รู้แล้ว ว่า มันมันยากแค่ไหน นะครับมันลำบากแค่ไหน นะครับจากการที่เคย มีเงินมีเครดิตกลายเป็นล้มละลายนะหรือกลายเป็นคนมีคดีห้าคดีสิบคดี นะครับแล้วก็ และยิ่งขณะนั้นก็คือว่าสถาบันการเงินหลายแห่งก็ล้มไปด้วย นะครับทำให้เกิดวิกฤตอย่างสูงอย่างแรงสำหรับประเทศไทย แต่มันต่างจากโควิดณวันนี้ นะครับโควิดณวันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนโดนในเชิงปัญหาของเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องโรค โรคภัยเรื่อง ไข้หวัด นะครับไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ณวันนั้นมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับรากหญ้ายังไม่ค่อย โดนนะครับแต่ก็ถูก หลายหน่วยงานนะครับสถาบันการเงินปิดหลายแห่ง นะครับคนตกงาน นะครับเรื่อง การผลิตการส่งออกเริ่มมีปัญหา เพราะฉะนั้นทำอย่างไรคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับก็ จากณวันนั้น นะครับ ผมตลอดเวลาก็คือว่า อยากจะเรียนว่าบางวันเนี่ยที่เรา เจอกับเจ้าหนี้นะครับเจอลูกหนี้ตามอะไรก็มันก็ไม่คือคือมันไม่ได้แต่ก็มีเจ้าหนี้ เราต้อง ชำระดอกเบี้ย นะช่วงนั้นผมก็ยังต้องผันตัวเอง ไปสอนหนังสือ ก็บอกตรงนี้เลยว่า รายได้แต่ละเดือนเนี่ยมันยังไม่พอจ่ายดอกเบี้ยเลย นะครับแต่ก็ต้อง เอาชีวิตผ่านมาให้ได้ นะครับมีบางครั้งนะผมมีความรู้สึกว่าคืนนี้ นอนหลับถ้าพรุ่งนี้เช้าไม่ตื่นมา ก็ อาจจะดี นะครับ คืนนี้นอนหลับพรุ่งนี้เช้าไม่ต้องตื่นเลยก็อาจจะดีก็หมายถึงยังไงหมายถึงว่า เราก็คงจะ หลุด นะครับไม่ต้องรับรู้เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินแต่ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับครอบครัว ลูกเมียหรือบริวารญาติพี่น้องเรา จะอย่างไร เพราะฉะนั้น พอจากเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ย ผมก็เริ่มรู้สึกว่า เราคิดอย่างนั้นไม่ได้ละ ทำยังไงก็คือต้อง ถือธงนำเพื่อให้รอด นะครับจากเหตุการณ์ วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ให้ได้ นะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย จริงๆแล้วผมก็เรียนจบปริญญาเอกเรียบร้อยแล้วนะมีสามปริญญา นะครับแต่เรามีความรู้สึกว่าสามปริญญานั้นอาจจะช่วย ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาในขณะนั้นได้ ซึ่งมันอาจจะทั้งสังคมเจอเหมือนกัน นะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่มีแบ็คไม่มีฐานการเงินจากครอบครัว ก็เลยต้องเผชิญเหตุการณ์ตรงนั้น เลยเกิดความคิดเปลี่ยนนะครับว่า ยังไงก็ตาม เรา ตายไม่ได้ นะครับตายไม่ได้ ต้องหาวิธี นะครับต้องหาวิธีก็คือว่า แต่ละวันคิดว่าอ่าวันนี้ ผ่านผ่านหนึ่งวันนะครับกลางคืนนี่บางทีในหัวสมองมันคิดตลอดเวลามันก็คือวนเวียนเหมือนเดิมไม่มีทางออก นะแต่สุดท้าย ผมก็ใช้ความพยายามหลายช่องทางต้องบอกว่าทำทุกวิถีทาง นะครับ พยายามเจรจากับเจ้าหนี้นะที่บอกว่าไปปรับโครงสร้างหนี้ไปขอลดหย่อนไปอะไรต่างๆนะครับไปประวิงเวลา นะครับไปแสดงเจตนาเจตจำนงว่าเรา ไม่หนีคุณเราจะใช้หนี้คุณ นะครับแล้วก็สุดท้าย เหตุการณ์ผ่านไป จนถึงประมาณปีห้าสิบ นะครับห้าหนึ่ง ผมเรียนลงว่าวิกฤตครั้งนั้น ผมเองก็ใช้เวลาประมาณเป็นสิบปี ในการที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ นะครับแล้วก็เมื่อมานึกย้อนหลังไปแล้วเนี่ย ถามว่าทำไมถึงผ่านมาได้ นะครับเพราะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะ ทำไมปริญญาตรีโทเอกของเรามันช่วยแก้ตรงนี้ไม่ได้ นะครับแต่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันช่วยเราให้ผ่านตรงนั้นได้จริงๆก็คือเรื่องของ ปรัชญา จาก ในหลวงรเก้า นะครับไม่ใช่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องนั้นเราพอเพียงเราต้องอดออมอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของ พระมหาชนก นะ เรื่องของความเพียรพยายาม นะครับเรื่องความเพียรพยายาม เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ของผมในช่วงนั้นเนี่ยก็คือว่าที่รอดมาได้เขาว่าว่าความเพียรพยายามไม่ยอมแพ้ นะครับก็เหมือนกับว่า ในพระมหาชนก ที่ ตัวละครต้องว่ายน้ำข้ามฝั่ง นะครับว่ายน้ำกลางมหาสมุทรถึงแม้ว่าจะไม่เห็นฝั่งไม่เห็นโอกาสรอดแต่ก็คือ ไม่หยุด ว่ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เหมือนกันก็คือ ไม่หยุดในการที่จะแก้ปัญหา นะครับก็เลยจนสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมพูดว่า ถ้าเรา เป็นคนที่ เป็นคนดีอะนะ นะครับแล้วก็ มุ่งมั่น นะครับอดทน มีความเพียรพยายามในการที่จะสู้กับปัญหา นะครับสุดท้ายมันก็ผ่านมาได้ นะครับเพราะฉะนั้น เรื่อง ของการผ่านวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นช่วงเวลา ถ้าผมยอมแพ้ก่อนสิบปีมันก็คือแพ้ นะครับแต่เราไม่ยอมแพ้ นะครับตลอดสิบปีเราก็ ทำให้ ผ่านวิกฤตนะครับทำให้คน ที่ เกี่ยวข้องกับเราทั้งในเชิงธุรกิจในเชิง สัมพันธภาพอื่นๆเขา ยอมรับในความเพียรพยายามยอมรับในความมุ่งมั่น นะครับแล้วก็จากเจ้าหนี้สุดท้ายก็คุยกันไปคุยมาก็กลายเป็น ญาติสนิทกันไป ก็มี นะครับก็ เรื่องนี้นะครับ การว่าเฉียดตายหรือว่าเนี่ยอาจจะบอกว่าตายทั้งเป็นเนี่ย คุณอยู่มันอยู่ที่ความคิดของเรา นะครับว่าจะ สู้หรือไม่สู้ นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดว่าหยุดสู้มันก็คือจบ นะครับแต่ถ้าบอกว่ายังสู้นะครับมันไม่มีใครที่จะมา จับมือให้คุณแพ้ นะครับมีแต่ว่าตัวเราเท่านั้นแหละที่บอกว่าเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะต้องชนะ เราจะต้องสู้ต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า จาก เทป ชุดนี้นะครับเรื่องเฉียดตาย สาม สาม สามเฉียดตายนะครับกับเรื่องการแก้วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง นะครับถ้าท่านฟังแล้วสนใจหรืออยากจะแลกเปลี่ยนก็ติดต่อเข้ามาทางรายการได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ไว้นี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับ เรื่องของ การที่ เจอปัญหาในช่วงยาว เป็นช่วงระยะเวลานะครับแล้วมันอาจจะ ยังหาทางออกไม่เจอแต่ที่สำคัญคืออย่ายอมแพ้อย่าหมดกำลังใจ นะครับแล้วก็ ซึ่งจากคำว่าไม่หมดกำลังใจไม่ยอมแพ้ คุณจะพบช่องทางใน ที่สุด ครับสวัสดีครับ